แป๊บเดียว สวัสดีจ้า ยายปึ่ง ชาแนล พามากินข้าวอีกแล้วพี่น้องค่ะ อันนี้แตงโม อันนี้ก็ข้าว อันนี้เห็ดเผาะ อันนี้ย่างหมู มากินนำกันพี่น้องค่ะ สู่ผู้สู่คน อเมริกา ได้แต่ที่เวเนซุเอลา อังกฤษ แคนาดา มาเลเซีย ฮ่องกง สิงคโปร์ เกาหลี มาพี่น้อง มายาว อันนี้แตงโม ต้องใส่จานก็ได้พี่น้อง เนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ สิบ่ระเบียบปานใด สิบ่ขอเน้นข้าวปานใดพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ เนาะ ตั้งกล้องก็เสียงเยียงอยู่ ทางใต้พี่น้องเอ๋ย
มาเดี๋ยวนี้ผมอุ้มนะ เอาเด็กพิเศษเนาะ
เขาเหรอ
เอาแนวรีดผมน่ะ อัดสามบ่เป็นหยัง อัดสามไปจะได้ เจ้าของผู้น้อยๆ นึงอะ กลับมาก็มาสองคือเก่าแม่ คือบ่ปั้นกินก่อนจังมาเฮ็ดล่ะ เราจะไปกินข้าวก่อน มื้อเช้าเย็นกินซุปหน่อไม้กับแกงหน่อไม้ อาหารเราสุก ล่อรถแล้ว ล่อไม้อัดไว้ได้ สามคนบ่พอ 300 โลดอก ไปพร้อมตัว จังสิบ่ไปทางใด กินทั้งเรื่องหลวงนี่ ไป ไม่ ถามแล้วที่แบบ มึงบอกอีโบที่ล่ะ เพราะว่าเขาติดต่อกันอยู่แล้ว
อ่อนพี่น้อง แก่ก็มี
ไปหาหมอพร้อม มื้อนั้นอีโบก็พาไป โอ้ย ได้คุยกันแล้ว มื้อนี้ถ้ามันบ่ตั้งใจ ถ้ามันยังนี่อยู่ ก็คือสิให้ออก ถ้าบ่ออกก็ ถ้ามันอยากเรียน ก็ขึ้นอยู่กับมันล่ะ เพราะว่าเว้าอยู่ว่าสิได้อายไปหาครูเด้ ว่าซั่นเด้อ ถ้ามักดีก็เรียน เงินเฮามีให้เรียนแหละ หาให้เรียนจนได้ แนวกินเฮาก็บ่ได้อด มึงสิกลับบ่ล่ะบักโย มึงสิกลับใจมึงบ่ หือ มึงเริ่มใหม่เด้อบาดนี้ ครูเขาก็ว่าอยู่ คันบ่ฟังอีหลีก็จั่งค่อยเว้ากันอีก
หายตั้งแต่ตอนไหว้ครู ไหว้ครูแล้วพวกหลานหายไปเลย หายไปจากโรงเรียนเลย ไหว้ครูเสร็จปุ๊บ หายหน้าหายตาเลย
บัดนี้ต่อไปเฮ็ดคือเก่าบ่บัด ถ้าเฮ็ดคือเก่าก็ได้ออกแน่นอน เพราะว่าคุยกับปู่พันธุ์นี่จ้ะ
เว้าพื้นลูกบ่เด่น
เออ คันมัน
จะเว้าแฮงหลายมันเข้าเบิดเลย
หืม
จะเว้าแฮงหลายเว้าพื้นลูก
คันแม่นมัน
เข้าไปเบิดเลย
คันแม่นมันนั่นบ่ฟังอีหลีน่ะ บอกข้อยมีทางเลือกแล้ว เลือกให้มันแล้ว บ่อึดผู้สิพามัน
เลี้ยงลูกชายคนพี่น้อง ขอโทษขออภัย
ปู่กล้า ปู่พัน ปู่กล้าล่ะสิลงมาเอา ถ้าข้อยเอาบ่ฟังข้อยก็บ่เอาไว้คือกันเด้ เพราะว่าเลี้ยงมาบ่ได้เคยไว้อดอยาก มีพร้อมส่วนแนวอันใดก็ให้ไป
เพิ่นย่องเลยเพิ่นย่องเลยตัวลูกเลย
ครูว่าแต่ก่อนน่ะครูรู้
ลูกหลานพี่น้อง บ่ว่ากูเจ้าก็ได้ยินคือเก่าล่ะ
ลงมาเดี๋ยว
<laughs> เขาเพิ่นโส
ก็สิกลับใจกลับ ถ้าบ่เรียนก็อันนี้ก็เลยบอกลาออกเลย เพราะว่าแม่บ่บังคับให้เรียนคือกันบ่ได้ว่ามึงบ่ไปมึงตายนะ เพราะว่าอนาคตมันของมันเนาะบ่แม่นของเราแหม เราตายหนีจากมันได้เดะมื้อใดก็ได้ จักสิตายมื้อใดเราบ่รู้ เดี๋ยวออกเดี๋ยวก็รู้ดอก กูไปหาครูอีกรอบนี้เดี๋ยวกูก็รู้ สิให้เบอร์โทรครูเลย อีหลี บ่เรียน
สัมผัสไปเลยโอ้อ่อนๆพี่น้อง
คันบ่อันนี้ก็เซา
อ่อน
ถ้าอยากให้อนาคตเจ้าของ
ตะเกียบสัมผัสบ่รู้เรื่องเลย
ก็เรียน แต่ว่าโอ๊ยแม่ข้อยบ่เรียนดอกว่าซั้นก็โอเคก็บอกครูเลย
ถือแก่ๆๆวันนะ <laughs>
ชุดนักเรียนก็พับพับพับกองไว้
เอาแยง แก่หลายแล้วพี่น้อง
อยู่หลายเนี่ย
มันหลายแล้วเนาะ
มันเอา บ่เหลือไปต้องพาอยู่เลยซุ่ม มันโทรหาอยู่
อันนี้อ่อน ยังบ่แหลกมันสิคาคอ
บิวมันเซาเรียนแล้วบ่แม่น
เอื้อนหาเอื้อนไปน้องอีก
ก็นั่นล่ะมันเซาแล้วบ่แม่นมันบักเตี้ย
ตอนนี้ มัน
คลิปนี้จะมีนะจ้าคลิปหน้าบอกไปช่วยไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายปึ่ง ชาแนลนี้นะจ้าขอบคุณค่ะ
ขับรถไปกับเขา มันขับรถต่างคนต่างไปขับรถไป
นั่นล่ะคือกันบ่ควร ถ้าเอาบ่ฟังก็คือ